ตอนนี้นะครับหลังจากไปหาเลาะมา เราก็มาถึงทางเข้าอุทยาน เดี๋ยวเราต้องมาจ่ายเงินกันนะ ผู้ใหญ่สี่สิบรถยนต์ สี่ล้อสามสิบบาทเป็นเจ็ดสิบบาทชิวๆไปเดี๋ยวไปจ่ายเงินแล้วก็ ไปนอนกัน ตีนเขาที่อุทยาน อุทยาน ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในอุทยานละ <coughs> ตอนนี้เป็นเวลา <coughs> เวลาสองทุ่มสี่สิบสี่นาที ก็เดี๋ยวผูกเป นะครับ จากคอมฟี่ ผูกเปเสร็จเดี๋ยวกางทาร์ปคุม อีกทีหนึ่งแล้วก็หาอะไรกินแล้วก็นอนจะได้ตื่นแต่เช้าขึ้น เขาแต่เช้า ตอนนี้นะครับก็ไปอาบน้ำเรียบร้อย ทาร์ปเปลก็กางแล้ว พร้อมนอน อุ่นแน่นอนคืนนี้ แต่ว่าตอนนี้เราต้องไปกิน ข้าวก่อนต้มมาม่าก่อน ไปดูกัน ต้มมาม่านะครับก็ มาต้มข้างรถจะได้ไม่รบกวนคนอื่นมาก ส่วนน้ำเก๊กฮวยก็เติมเรียบร้อย เดี๋ยวรอน้ำเดือดก็กินได้เลย ก็พร้อมนอน ตอนนี้ก็ตีห้าครึ่งนะครับ นอนต่อไม่ได้แล้วเพราะว่าเสียงรถ ทั้งเสียงคนนะครับ เริ่มมาละนักท่องเที่ยว งั้นเราก็จะเก็บของเหมือนกัน เพราะนอนต่อไม่ได้ละ เดี๋ยวเก็บของเตรียมตัว เมื่อกี้นะครับไปกินข้าวเรียบร้อย ข้าวเช้าแต่เช้าแล้วก็กาแฟ พร้อมจะเดินทาง แต่ตอนกินข้าวลืมถ่าย <laughs> ไป นะครับจุดเริ่มต้นการเดินทาง นะครับตอนนี้เวลาหกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที เบิ่งนะสิฮอตตอนไหน ครับ ขั้นตอนนะครับ เรามาถึงต้องไปชมวิดีโอก่อน ลงทะเบียนจ่ายเงินไปชมวิดีโอนะครับเราก็จะได้บัตรผ่าน มานะครับ มาตรงที่จุด ตรวจนะครับ ต้องได้บัตรผ่านนะครับถ้างั้นไม่ได้นะครับไม่ขึ้นนะครับ ไป ไอ้เพิ่งกำลังจะไปละ ตอนนี้ถึงสำแรกสำแหก เจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาที ใช้เวลาเดินครึ่งชั่วโมงพอดีเป๊ะ มาภูกระดึงต้องกินแตงโม ขอว่านะครับอันนี้ซ้ำแรก ครับ กินแตงโมไปก่อน ค่อยเดินทางต่อ ซัมบอนไป ซ้ำกกอก อันบริอ๋อใช่ ไป ขณะนี้เวลาเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที พลานพลานเป ไป ซ้ำกกว่า เออ ไป เหนื่อย ตอนนี้เวลาแปดนาฬิกาสามสิบสามนาทีซ้ำกกโดน ใช้เวลาประมาณเกือบสองชั่วโมงมาถึง ครับ ในที่สุดนะครับเราก็ใช้เวลาสามชั่วโมง ในการเดินทาง เพราะหักแวะพักไป สี่สิบนาทีทั้งหมดใช้เวลาสามชั่วโมงสี่สิบนาที แต่เราแวะหาลุงหนุ่ยสี่สิบนาที บันไดตรงนี้แหละครับที่มาของคำว่า นิดเดียว ไปไปเบิ่งกัน ว้า เสียง นิดเดียว ถึงจริงๆ บรรยากาศสวยงาม ครับ คุ้มค่ากับเวลาสามชั่วโมงในการเดินทาง ตรงโน้นผานกเขาของเรา ไปวังกวาง สนเดียวดายแต่คนเยอะ วันนี้นะครับเรามีราชรถมารับ โอ้โหโอ้โห ขี่มอเตอร์ไซค์บนภูกระดึง เรามาถึงแล้วนะครับ ภูกระดึง อันนี้คือศูนย์วังกวาง หรือศูนย์นักท่องเที่ยวนะครับศูนย์ที่พัก มาฮอดแล้วของแท้นะครับ อันนี้ไม่ได้โกหก แต่เมื่อกี้นั่งมอเตอร์ไซค์มา เราใช้เวลานะครับ ทั้งสิ้น อ่าสองสามสี่ห้า อ่า สองโมงสามโมงสี่โมงห้าโมงก็สี่ชั่วโมงนะครับ สี่ชั่วโมงหักออกประมาณสี่สิบนาที ที่แวะคุยกับลุงหนุ่ยอยู่ที่ซำแค่ ครับ ถึงโดย สวัสดิภาพปลอดภัย เป็นตะคริวนิดๆไป ตอนนี้นะครับก็มีฮอนะครับ อ่าน่าจะมาลงที่นี่แล้วนะ ไม่รู้ว่าใครมา เราก็ไป เรื่องของเราต่อ นี่นะครับเต็นท์ของ ทางอุทยานรุ่นใหม่ อย่างล้อ <coughs> อันนี้น่าจะถึงคนแรกๆ หิวข้าวมากไปไปกินข้าวดีกว่า ฮอมารับคนป่วยนะครับ ถือว่าดีนะครับอุทยานแบบนี้ ลงไปไม่ได้ก็มีฮอมารับ ถือว่าปลอดภัย ไปไปหาที่นอนก่อน หลังจากกางทาเปลเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเดินทางไปที่ผาหมากดู แบบเงียบเหงา สุดๆ วันนี้คือวันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอ้มีคนเดินมาเลยเว้ย ไปเรา เส้นทางไปผาหมากดูกนะครับก็เงียบเหงา แต่ก็มีกลุ่มน้องเขาอยู่ สองคนข้างหลังนะครับ ข้างหน้าก็มีไปละ ก็ถือว่า ยังดีไม่เหงายังมีคนบ้าง อะไรจะทำของพี่ใหญ่ ขี่ช้าง มาถึงแล้วผาหมากดูก เนี่ยของแท้ๆมีป้าย แล้วก็ โอเคไปกินน้ำผึ้ง ผาจำศีล นะครับ แล้วก็ จำศีลแล้วก็ไปต่อ ชิวๆบนภูกระดึงนะครับเนี่ย โอ้เต็มเลยเดี๋ยโอ้ยว่าสิไปน้ำเนี่ยให้ไปน้ำเนี่ยว่าเนี่ย ฮะ เอาน้ำมันเทียม ผานาน้อย แล้วเราก็จะไปต่อ น้องเขาจะไปผาลมสัก เราจะไปถึงไหม จะหมดเวลาก่อนไหม ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ผานาน้อยใกล้ๆผานาน้อยนะ เราเจอฝูงลิง นะครับ กำลังกินอาหารกันอยู่เขาบอกมาเด้อมาเด้อ มากินน้ำกันเออเอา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 โลดสะดอกกินไปเลย พูดแล้วก็ไปต่อ ผาเหยียบเมฆนะครับ เราจะไปได้แค่นี้ไปไม่ถึงผาลมสักเพราะว่าหมดเวลา จะถูกจำกัดเวลาไว้นะครับ ฉะนั้น ถ้าท่านจะไปที่ผาลมสักต้องวางแผนเดินทางแต่เช้า ครับ ว่าเราก็ไปดู สบายสบายนะครับเนี่ย เอา คนที่มาตามหาอยู่นั่นไง ไปซะแหละ ผาหมากดูก สีสันภูกระดึง ถ้าเรามาภูกระดึงเราก็จะเจอ อ่า กวาง ที่หน้าตาแสนอร่อยน่าอร่อยนะครับ เขาก็จะ ไปของเขา เขาก็จะเรียกพรรคพวกของเขามา ครับ เขาก็จะบอกว่าเอาขอจักเป๊กแน่ขอจักเป๊กแน่ เราก็ เกรงใจกับเจ้าหน้าที่อุทยานเขาก็บอกว่า ไม่ควรมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนภูกระดึงนะ เราก็เอาให้กวางไม่ได้ พูดไปพูดมาง่วงแล้วไปนอนดีกว่า บรรยากาศยามเช้า กับอุณหภูมิ ตามป้ายนะครับสิบสององศา แต่ว่าความรู้สึกเนี่ย น่าจะ สี่สักห้าองศาเนี่ยนะครับ ต้องอาศัยกับ น้ำเต้าหู้ร้อนๆ แต่เมื่อคืนนี้หนาวโหดนะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวสักหน่อยเก็บของหาอะไรกิน เดินทางกลับนะครับ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงนิดๆนะครับ ก็เตรียมเก็บของอันนี้ ที่นอนเราเมื่อคืนเปลกับทาบ อากาศหนาวโคตรเลยครับเมื่อคืน ตอนนี้แดดออกแล้ว แดดขึ้นแล้ว แต่เราไม่ไม่ได้ไปดูผานกแอ่นนะครับเพราะว่าทางอุทยานไม่ได้เปิดให้ดู ดูพระอาทิตย์ขึ้นจากตรงนี้ก็ได้ ก็เดี๋ยวไปกินข้าว เก็บของเสร็จไปกินข้าวแล้วก็ พร้อมเดินทาง ตอนนี้นะครับพร้อมเดินทางกลับ ลาแล้วภูกระดึง ไว้เจอกันใหม่ ไปเดินทาง